อยากให้ผู้กำกับเล่ารายละเอียดเรื่องย่อคร่าวๆให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องเพื่อนรักนี่ครับเป็นจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยคือจะมีเป็นการเลี้ยงรุ่นกันนะครับก็เป็นสาเหตุของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ด้วยครับ ความยากง่ายของตอนนี้ของช่วงนี้นะครับคือเป็นการรวมนักแสดงหน้าใหม่ที่ต้องเอามารวมกันเหมือนจับปูใส่กระด้งนะฮะแต่ว่าทุกคนพอรวมกันแล้วว่าทำผลงานออกมาได้ดีครับ
แล้วยังไงต่อครับหมายถึงว่าทำไมต้องเป็นนักแสดงชุดนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันยังไง
จะมีตัวละครหลักอยู่ตัวหนึ่งที่จะไปเกี่ยวเนื่องกับของทุกๆตอนนะครับ ก็เลยแต่จริงๆ เรายังไม่เฉลยว่าเป็นใคร ต้องไปติดตามอีกทีหนึง
เห็นบอกว่าธีมเรื่องธีมทั้งสามเรื่องคือจะต้องมีความขำมีความฮา
ใช่ครับ
อย่าง cast นักแสดงเป็นยังไงบ้างครับผม
เราก็ดูว่าตรงกับบทไหมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาลองมาเข้ากลุ่มกันดู ถ้าเกิดเคมีไปด้วยกันได้เราก็ให้ลองเล่นดูครับ
ใครเป็นนักแสดงนำของตอนนี้
น้องกัด
ทุกคน
ทุกคน
น้องกัด
น้องกัดเล่นตัวนำถูกไหมคะ
ไม่มา
เป็นยังไงบ้าง
น้องกัดไม่มา
ใช่ค่ะกัดก็บอกได้ไหมว่ากัดจะเป็นยังไงในเรื่องนี้
คือในเรื่องเนี้ยจะบอกว่ากัตอะเป็นตัวหลักที่กัตจะเสียชีวิต แต่ไม่รู้ว่าเสียด้วยเหตุอะไร โดยที่เพื่อนทุกคนจะอยู่ในเหตุการณ์นั้น เราก็จะมีการแบบว่าปั่นป่วนชุลมุนวุ่นวายในเหตุการณ์ที่กัตได้เสียชีวิตลงไป มันจะมีเหตุแบบต่างๆ ที่มันจะไปอิงกับชีวิตจริงในเหตุการณ์ของบ้านเมืองที่เป็นแบบอยู่แต่
เป็นเหตุ
เราไม่บอกว่า
เหตุการณ์ดัง
เป็นเหตุการณ์อะไรที่เอามาทำเรื่องนี้ ซึ่งบอกเลยว่าสนุกสยองแล้วก็มันอย่างแน่นอน เป็นการรวมตัวกันที่ทุกคนที่ไม่ใช่นักแสดง แต่เล่นยิ่งกว่านักแสดง ทุกคนต้องไปดูค่ะ
ใช่ทุกคนทำเต็มที่
บอกเลยว่าทุกคนทำเต็มที่มากกับเรื่องนี้
แล้วในตอนนี้ทรายล่ะคะรับบทเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ก็ยังเป็นเทวดา
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมฮะในชีวิตจริงเราก็ในกล้อง
แตกต่างกับตอนที่ผ่านมายังไงบ้างคะกับตอนที่แล้วกับตอนนี้
ยังไงนะครับ
ตอนที่แล้วกับตอนนี้บทบาทต่างกันไหมคะ
ตอนแรก
เทวดาแต่
คือเทวดาก็เป็นเทวดาแบบทุกทุกทุกตอนนะครับก็เป็นแบบจุดยึดมั่นความดีครับความธรรมะของ
เอาแสดงว่าทรายก็อยู่ทั้งสามตอนเลย
ใช่
เอาเป็นตัวเชื่อมทั้งสามตอน
ใช่
แล้วจะมีพีตอนท้ายด้วย
ใช่ อย่างน้องนี่คือแบบว่าไม่คิดว่าน้องจะเล่นดราม่าได้ดีมาก
สุดยอด
น้องแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพรวาค่ะ รับบทเป็นแพรหลานนกัสค่ะ
ก็คือในเรื่องจะเล่นเป็นลูกดีคือแบบจะส่งอารมณ์ดราม่าน้องเล่นแบบออกมาได้ดีมาก
สุดยอด
ต้องฝากติดตาม
คอยดู ต้องคอยติดตาม
อีกหนึ่งสาวของเราค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะเล่นเป็นอะไร
อ่ะ
ค่ะลิยานะคะก็เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ค่ะ แล้วก็แบบมีปาร์ตี้ แต่ยังไม่ได้เฉลยนะคะว่าเกิดอะไรในปาร์ตี้อย่างที่บอกว่ากักเป็นโดเมนหลักนะคะ แล้วก็พวกเราก็ แตกตื่นกันว่าเราจะทำยังไงกันดีอะค่ะ
ของเราค่ะ
สวัสดี
ตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดี
อ่ะ
ชื่อน้องเก่งนะคะก็จะเป็นตุ๊ดเด็กเสิร์ฟอยู่ ริมสระแล้วก็จะเป็นลูกน้องของพี่ลิยาแล้วเดี๋ยวก็ จะมี เรื่องนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่เฉลยว่าเป็นยังไง แล้วก็จะมีเรื่องกับพี่บู
อ่า
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆติดตามชมในหนังได้ 28 กันยายน
18 กันยาจะบอกว่าเรื่องนี้นะ ตอนระหว่างถ่ายทำอ่ะได้เกิดอาถรรพ์น้องเกือบไม่มีชีวิตรอดแล้ว จริง ๆ น้องคือตื่นเต้นแล้วน้องก็แบบช็อกไปเลย แล้วคือแบบตอนถ่ายทำคือแบบนึกว่าน้องได้ตุยเย่ไปแล้ว อันนี้คือเรื่องจริง จริงๆแอบเห็นหน้าป่ะเห็นหน้า หน้าน้องยังช้ำอยู่เลย น้องนึกว่าน้องตุยเย่ไปแล้ว
ตอน blocking กันแล้วแบบตอน blocking พี่เขาบอกโอเคเล่นอย่างนี้นะ แล้วทีนี้น้องเดินผ่านไปแล้วน้องก็ชักแล้วก็แบบหนูก็นึกว่าแบบของจริง
คิดว่าอิน
นึกว่าอิน
ไม่ใช่ น้องชักจริงๆ
แล้วน้องก็คือเหมือนเกือบหยุดหายใจไปแล้ว แล้วนี่ก็เอามือแบบยัดเข้าไปในปากน้องแล้วเอาผ้าคือแบบณวินาที
ในกอง
ใช่เกิดในกองถ่ายเมื่อแบบเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเองอะไรเงี้ยคือแบบแต่น้องก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วมาถ่ายต่อน้องเพราะรักในใจรักแสดงต้องฝากดูนะคะ ตอนเพื่อนรัก
ใช่
จะเข้าโรงนะคะ 18 กันยายนนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องตอนที่คิดถึง
อ่ะคิดถึง
ไม่รู้
จบ
<laughs>